มาทำเค้กวุ้นบอกรักเพื่อนจ๋าในวันวาเลนไทน์กันค่ะ ซึ่งทำไปตั้งแต่วันวาเลนไทน์นะทุกคน แต่เพิ่งมีเวลาตัดคลิปวันนี้ล่ะ คิดตลอดเลยค่ะ คิดนานมาก คิดเยอะคิดแยะคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดีนะให้มันออกมาน่ารักน่ารัก ดูง่ายๆ สบายๆตา ไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากมาย ก็มาลงตัวที่แบบนี้ล่ะค่ะ แล้วก็พร้อมกับมีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้เพื่อนจ๋าฟังเป็นปกติตามสไตล์พิมพ์นะทุกคน คือพิมพ์วุ้นที่พิมพ์จะใช้ในวันนี้จะเป็นของร้านโกโก้เบเกอรี่ค่ะคือร้านโกโก้เบเกอรี่เนี่ยเขาจะมีน้ำใจกับพิมพ์มากๆเลยนะคะ จะส่งพิมพ์วุ้นมาให้พิมพ์เยอะมากๆ เรียกว่าส่งมาให้บ่อยชนิดว่าแทบทุกเทศกาลเลย ส่งมาให้ทันใช้งานนะคะ แต่ส่วนตัวพิมพ์เองนี่แทบไม่เคยได้ทำคลิปให้เขาเลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ตามสไตล์ของพิมพ์เนี่ยการทำงานของพิมพ์ก็จะเป็นงานดอกไม้นะคะ แล้วก็เป็นแบบเค้กวุ้นแบบเดิมๆซ้ำๆซากๆทำวนอยู่แบบเดิมอยู่อย่างนั้น ก็เลยไม่มีโอกาสได้ใช้พิมพ์ของทางร้าน แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ทำคลิปรีวิวสินค้าให้ทางร้านเลย ซึ่งเราก็บอกร้านไปตรงๆเหมือนกัน แต่ร้านกลับตอบกลับมาว่าเขาถือว่าเขาให้เพื่อนค่ะ ที่เขาให้พิมพ์นี่คือเขาถือว่าเขาให้เพื่อน ก็เลยส่งมาให้เรื่อยๆ คือก็ต้องขอบคุณในน้ำใจที่เขามีให้พิมพ์มากๆ และทางร้านก็บอกว่าคุณพิมพ์ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำคลิปรีวิวให้เขาตลอดนะ เอาตามที่สะดวกได้เลยเขาไม่ได้ซีเรียส ซึ่งนั่นมันยิ่งทำให้เรารู้สึกเลยว่านี่คือความรู้สึกดีๆที่คนเรามีให้ต่อกันนี่คือน้ำใจนะคะ และแม้แต่ในวันที่พิมพ์มีปัญหาเรื่องการทำกลุ่มสอนหรืออะไรเนี่ย ทางร้านเองก็ทักมาให้ความช่วยเหลือพิมพ์ด้วยเช่นกันนะ ร้านมีน้ำใจกับพิมพ์มากๆ พอมองกลับกันพิมพ์ซะอีกที่แทบไม่เคยได้ตอบแทนน้ำใจอะไรเขาเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวต่อไปจะพยายามหยิบจับพิมพ์วุ้นน่ารักน่ารักของทางร้านขึ้นมาทำคลิปให้เพื่อนจ๋าได้ดูกันบ้าง เพราะถ้าเพื่อนจ๋าอยากได้ก็จะได้รู้พิกัดร้านที่ชัดเจนแล้วก็สามารถติดตามไปสั่งซื้อกันได้ค่ะ เพราะสินค้าส่วนใหญ่ของทางร้านก็จะเป็นแนวน่ารักน่ารักนะคะ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานในการทำงานวุ้น มีแพ็กเกจที่หลากหลายให้เลือก แพ็กเกจก็จะมีความแข็งแรงสวยงามค่ะ อย่างเจ้ากล่องแคปซูลที่พิมเคยรีวิวให้เพื่อนจ๋าไปก็เป็นกล่องของทางร้านโกโก้เบเกอรี่เหมือนกันค่ะ เอาละค่ะมาว่ากันในรายละเอียดของพิมพ์วุ้นที่พิมพ์ใช้ในการทำเค้กวุ้นชิ้นนี้กันนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มไล่ดูกันทีละอย่างเนาะทุกคน มาเริ่มจากชิ้นนี้ค่ะ ตรงข้อความคำว่า love นะที่มีเจ้ารูปหัวใจเล็กๆน่ารักน่ารักสี่ดวงเรียงติดกันแบบนี้ ข้อความมีความคมชัดมากๆเลยค่ะ พอเราหยอดออกมานั้นน่ารักมากเลยทุกคน และก็หยอดง่ายด้วยค่ะ ส่วนพิมพ์น้องหมีน่ารักตัวนี้นะคะ ลวดลายเขาจะคมชัด มีช่องมีร่องเล็กๆน้อยๆให้เราได้หยอดลูกเล่นลงไปนะคือหยอดได้ครบจบเลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งแต่งแต้มสีสันที่หลังนะทุกคน ซึ่งพอเป็นแบบนี้ก็จะทำให้ชิ้นงานของเราออกมาแบบเนียบๆเลยค่ะ ทีนี้ก็มาดูพิมพ์ชิ้นต่อไปกันนะคะ ก็คือดอกกุหลาบตรงนี้ค่ะเจ้าช่อดอกกุหลาบอันนี้นะคะ ทางร้านส่งมาให้พิมพ์นานมากแล้วค่ะ ซึ่งวิธีการหยอดนะคะ เพื่อนจ๋าต้องหยอดในส่วนของใบก่อนค่ะ ใบเขาจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามใบ หยอดใบทั้งสองด้านนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยหยอดตัวดอกลงไปค่ะ ซึ่งเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเค้กวุ้นชิ้นนี้พิมพ์จะเอาไปให้เพื่อนรักของพิมพ์ค่ะ ซึ่งพิมพ์มีอยู่แค่สองคนนะทุกคน คือพิมพ์เป็นคนที่มีเพื่อนน้อยมากๆเลย แต่พิมพ์ก็รักพวกเขามากๆเช่นกันค่ะ และไม่ว่าจะงานยุ่งแค่ไหนนะคะ วันวาเลนไทน์ทั้งทีก็จะต้องหาโอกาสไปหาพวกเขาให้ได้ค่ะ เราทำงานอยู่ในอำเภอเมืองด้วยกันนี่แหละค่ะ ไม่ได้ห่างกันมากนักนะ แต่ด้วยภารกิจที่มันยุ่งเหยิงวุ่นวายมากมายทำให้เราไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ เอาละค่ะเรามาดูกันใกล้ๆนะคะ งานจะไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่โดยเฉพาะในส่วนของดอกกุหลาบนะคะ พิมพ์หยอดซะว้าวๆแหว่งๆเลยทุกคนคือก็เสียดายมากๆเลยค่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าน้ำวุ้นน่ะเขาอุ่นเกินไปค่ะทำให้เขาไม่สามารถที่จะไหลแทรกลงไปตามซอกกลีบลึกๆได้อะนะคะ ก็เกิดภาพเว้าแหว่งตามที่เห็น และตรงนี้แก้มน้องหมีก็เปื้อนด้วยค่ะ เพราะว่าถุงมือของพิมพ์น่ะมันเปื้อนสีเขียว พอเผลอไปโดนแก้มน้องหมีแก้มน้องหมีก็เลยเปื้อนค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวพิมพ์จะเอาเค้กวุ้นของพิมพ์ไปให้เพื่อนของพิมพ์ก่อนนะคะ รักเนอร์สองแสบ และขอบคุณเพื่อนจ๋าทุกคนค่ะที่ช่วยติดตามรับชมคลิปของพิมพ์ไว้ในคลิปต่อไปพิมพ์จะพยายามหาอะไรน่ารักน่ารักมาฝากเพื่อนจ๋าอีกนะคะ